มันไม่ต้องพายไงชอบตรงนั้น
เหลงถ้า full option นี่เท่าไหร่ อันนี้มันเบ็ดเสร็จมันรวมๆกันแปดหมื่นกว่าบาท
สวัสดีครับ ผมบอยบโตย่า Fishing for You นะครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมยังอยู่ในงาน TTEX สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ วันนี้ครับผมสะดุดตากับเจ้าเรือลำนี้นะครับ JONNY BOATS ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นครับ เข้างานมามีเรือโชว์หลายลำนะครับ ลำนี้ครับซีดูก็น่าสนใจนะครับ ซิ่งเอาไปตกปลากันได้เลยนะครับ มีกล่องเหยื่อนะครับ พร้อมที่ปักคันเบ็ดเรียบร้อยนะครับ นั่งได้สองคนด้วย นี่ครับถังน้ำมันสำรองก็มี น่าสนใจครับ นี่ก็เป็นเรืออลูมิเนียมนะครับ เรือยางก็มีนะครับในงาน ติดเครื่องใหญ่อยู่พอสมควรนะครับลำนี้ นี่ครับและยังมีแบบ surfboard นะครับ มีทั้งแบบเท้าเหยียบแล้วก็ให้เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมเดินมาถึงบูธนี้ครับ ได้เข้าไปคุยกับน้าเหลงครับที่บูธ feelfree มีเรือเปิดใหม่ครับ JONNY BOATS นี่ครับรุ่นนี้เลย ชื่อว่ารุ่น BASS ร้อยนะครับ
พอดีบอยก็สนใจ
สนใจฮะ มันเล็กดีไง
แล้วบอยอันเนี้ยไม่ล้มแน่เลยแม่งมีคานพิง
ตัวนู้นมันใหญ่ไงพี่บิ๊ก อันนั้นน่ะเห็นใครนะเดี๋ยว ที่เขาไปลองในเขื่อนน่ะ
อืม
ประการครับ
มันไม่ต้องพายไงชอบตรงนั้น
เหลงถ้า full option นี่เท่าไหร่
อันนี้มันเบ็ดเสร็จมันรวมๆกันแปดหมื่นกว่าบาท มันเป็น mini boat แล้วมันไม่ใช่คายักแล้ว
แปดหมื่นนี่รวมเครื่องใช่ไหมนะเหลง
รวมเครื่องรวมมอเตอร์ไกด์
ชุดนี้เลยอ่ะชุดนี้
อ่า
ใช่ รวมคานรวมมอเตอร์ไกด์
ไหนมอเตอร์ไกด์อยู่ไหน
เนี่ยครับ
เหรอเฮ้ยมอเตอร์ไกด์ด้วยวะ
อ๋อนี่คือในตัวเลย
เนี่ยพี่
แต่แบตยังไม่รวมใช่ปะ
แบตไม่รวม
แล้วตัววางแบตอยู่ไหน
เนี่ยครับ
อุ้ยแบตลูกแค่นี้เองไม่พอหรอก
เอาออกก็ได้ครับ ไม่ใช่จริง ๆ คือมันวางนอกได้
เบอร์ใหญ่กว่านี้
อันนี้มันเล็ก
อ่า
แบตลูกแค่นี้กลัว
จริงต้องเล่นเจ็ดสิบแอมป์อ่ะชัวร์สุด
อ๋อแต่มันใช้มันใช้เครื่อง
ใช้เครื่องครับ
ใช้เครื่อง
อ่าเราก็ใช้ตัวนี้เข้าหมาย
ก็ปรับ
ตัวนี้ control เท้าไหมนะเหลง
นี่
เอามือเอาเหรอ
ยืนยืน control ก็ได้ ยืนจับครับ
เออ
แต่ถ้าจ่ายสดนี่แถมแถมพายอีกสองอันใช่ไหม
ต้องถามเจ้าของบริษัท
แถมพายเลย พายนี่ไม่ถูก เจอเจอพายทับเฮ้ยทับโคตรเบาเลยว่ะสองหมื่นห้าพี่มึงเอาไปเลย
อ๋อคาราสเต้นะ
อืม อ๋อตัวนี้อยู่ใบพัดอยู่ข้างล่าง
เนี่ยคาราสเต้
นี่ครับเครื่อง
ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ